อ่าฮะพัทยาคือที่ที่เราเลือกมาฉลองช่วงปีใหม่อย่างนี้ ว่าแล้วก็ตามเชฟคานิที่บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าพัทยากันก่อนดีกว่า วันนี้เขาจะมาทำเมนูอะไรใหม่ๆกันล่ะ
วันนี้คือเพื่อฉลองปีใหม่เราก็จะมีปาร์ตี้บาร์บีคิวสไตล์เชฟคานี่ ก็ต้องทุกอย่างนะมันก็ต้องสนุกดังนั้นมันก็ต้องมีไม้เสียบ ปีนี้บาร์บีคิวของเราจะสุดยอดถึงขนาดไหนเราไปเลย โอ้ยนี่โลกของวาซาบิโอ เจเจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เราจะหยิบอย่างนี้เอามานะ วาซาบิซอส ไปเลยวันนี้ลดราคาด้วยสุดๆ
อ้าว
พอ Happy New Year อย่างนี้ปีนี้มันจะแซ่บมากกว่าปีเดิมๆอีกชัวร์เลย
ซื้อวาซาบิโอติดครัวกันไว้เลย ลดราคาซะด้วยเพื่อความแซ่บในทุกเมนูนั่นเอง
ซีฟู้ดของปาร์ตี้ของเราวันนี้คือ CK Chef Kani Express อุ้ยขาปูจักรพาด ดูอันนั้นเยอะแยะมากมายดูแล้วสลับซับซ้อนมาก จำได้เด็ดหน้าเชฟคานิสุดยอดที่สุดเอาเด้อเอาเด้อเย้ นะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าในข้างบนนี้นี่เนี่ยมันก็จะมีวาซาบิซอสวาซาบิซอสสุดยอดของเชฟคานี่ที่มีขายเกือบ30ประเทศทั่วโลกอย่างนี้มีแถมให้ด้วยครับ
อย่าลืมกันล่ะปูอัดของเชฟคานิเนี่ยอร่อยของจริงจำง่ายๆเห็นหน้าเชฟก็หยิบมาใส่ตะกร้าได้เลย
ไป เลือกอันที่มันสีสัน สีมันงามแล้วมันไม่มีฉ่ำเฉมอะไรเนาะโอเคนี่โอเค ของแดงด้วย ดีมาก
บาร์บีคิวเนี่ยขาดไม่ได้เลยสำหรับพริกหวาน
หอม เหมือนกัน
และหัวหอมที่เชฟกำลังเลือกอยู่ เอ๊ะเหมือนจะขาดทีเด็ด
สองลูกน่าจะพอ
ผมรู้เชฟต้องการอะไรใช่
แล้วเชฟต้องการ
นั่นแหละมะเขือเทศนั่นเอง
อ้าว โอเค Cherry sweet tomato ไอ้ดิ ดีมาก ไปได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ที่ Big C พัทยานะครับ เมนูของวันนี้เนื่องจากว่าก็คือใกล้ปีใหม่แล้วนะเราก็จะเรียกว่าปาร์ตี้ซีฟู้ดบาร์บีคิวบาร์บีคิวจริงๆแล้วเนี่ยต้นตำรับบาร์บีคิวเนี่ยมาจากเผ่าคือมาจากเผ่าอาราวะอ้าวแล้วตอนนี้นี่นะก็คือเราจะเรียกว่าเนี่ยปาร์ตี้นะฮะปาร์ตี้ ซีฟู้ดบาร์บีคิวของเราดูสิถ้าวันนี้เชฟที่จะเลือกเอาอย่างนี้มันก็คือนี่พริกหวานเอ่ยมะเขือเทศเอ่ย ประเภทหอมใหญ่เอ่ยที่มาจากแต่ละที่แต่ละไม่ใช่เป็นทวีปเดียวกันทั้งนั้นเลยนะ แล้ววันนี้ที่เราเลือกอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่า mortadella แล้วซอสมะเขือเทศจริงๆแล้วซอสมะเขือเทศเนี่ยเขาเรียกว่า ketchup นะฮะที่อย่างเข้มข้นที่เราจิ้มได้อย่างนี้เขาเรียกว่า ketchup เราก็จะมาปรุงให้มันรสชาติเกือบความบาร์บีคิวมากขึ้นดังนั้นน่ะเกลือพริกไทยกับน้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปผสมทำให้มันเข้มข้นหน่อยน้ำมันนิดหน่อยเพื่อมาย่างนะฮะสมัยก่อนเนี่ยบรรพบุรุษไม่มีโอกาสได้กินในนี้เลยแต่ว่าเราได้เลยอันนี้ก็คืออะไรก้ามปูหิมะนี่เองโอ้โหก้ามปูหิมะนี่มันกินอะไรให้มันอร่อยเชฟจะเฉลยทีหลังโอเคตอนนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะฮะเชฟจะแนะนำอย่างนี้เชฟนี่เพื่อความสะดวกอย่างนี้เหมือนไหมสเต๊ะอย่างนี้หาซื้อได้ทั่วไปได้อยู่แล้วเอาไปสักประมาณ6นิ้วเพื่อความสะดวกการกินเนาะ
แน่นอนว่าการทำบาร์บีคิวหรือของปิ้งๆย่างๆเนี่ยก็คือเตรียมวัตถุดิบเพื่อเอามาเสียบไม้นี่แหละ
มะเขือเทศอย่างนี้บ้านมันสนิทถ้าอย่างนั้นมันก็จะอาจจะมีเสีย
โอ้หน้าตาสีสันบาร์บีคิวเชฟคานิเนี่ยช่างกระตุ้นต่อมน้ำลายจริงๆทาให้ทั่วแล้วเอาลงไปเกลือกกลั้วกระทะร้อนๆ
ระเบิด เสียบอะไรที่เราชอบใช่ไหมหมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาอย่างนี้เสียบเข้าไปมันก็มีซอสที่มันเจ๊งๆอันหนึ่งอย่างนี้อร่อยอร่อยอย่างนี้อย่าลืมด้วยนะการปูหิมะเนี่ยสุดคุ้มเลยของเชฟคานี่เพราะว่ามันมีแถมด้วยโอ้ยมันมีซองนี่ซองข้างบนอย่างนี้อย่าลืมนะ15 กรัมอันนี้
ใช่มันเยี่ยม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละให้มันเกรียมสักนิดหน่อยอันนี้นี่นะเราขึ้นได้แล้วโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชม อุ้ยนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่อย่างละสวยแล้วสวยแล้ว จบ เรียบร้อยแล้ว สุดท้าย โอ้โห ท่านผู้ชม simple simple ง่ายง่าย ซอสที่ตะกี้แถมมาอย่าลืม โอ้โหสองซอสนี่ลงไปนะ <laughs> ไม่ขึ้นสวรรค์ก็ผิดปกติ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห สวัสดีปีใหม่
และนี่ก็คือ
Happy New Year ครับผมจากเชฟคานิ
บาร์บีคิวเชฟคานิ Happy New Year หอมน่ากินจริงๆให้ตายสิพระเจ้า
จัดให้ สวัสดีครับนี่คุณเบ็ตตี้
Yeah, I'm Betty.
Betty from
I'm from China.
Betty from
国人。
โอ้ Betty from China 我是中国人。
แล้ว you are
Nata.
นัทค่ะนัทค่ะ from
Thailand.
Thailand นะโอ้โหมันเสียงมันแหม่มากเลย อันนี้เมนูที่ของเชฟทำแบบนี้ก็คือ Party Seafood Barbecue โดยที่ว่าทำซอส 2 ชนิดให้แล้ว ตอนนี้ให้กับคุณเบตตี้กับคุณนัทชิมกันแล้วกัน Please, this is อะไรเชิญเลยครับ
Wow, this one looks good.
It looks beautiful.
Yeah, I'm happy this one. So now
No, you don't have to. Just try, just try. This is with our two kinds of special sauce. 这有三款里面。
oh, I love it.
โอ้ย <laughs> I love it. เป็นไงครับ
Taste more sweet and a little bit salty.
โอมา
Yeah, really nice.
Yes, very nice.
I guess Chinese really like it.
ก็แปลว่า Chinese will like it.
Yeah.
เบตตี้คุณเบตตี้บอกว่าชาวจีนเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบรสชาติอย่างนี้มาก ๆ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณคุณเบตตี้ครับ ขอบคุณคุณนัทครับ
Thank you so much.
ตามสบาย
Bye.
เช่นเคยนะครับ การปิดท้ายรายการของเราอย่างนี้ก็วันนี้ก็จะมี gift voucher 5 ใบสำหรับ 5 ท่านแรกนะครับ เข้าไปที่ Facebook Fan Club Chef Kani กด Like and Share 5 ท่านแรกได้เลยเอาไปเลยทันที voucher 5 ใบทีเดียวเลยนะครับ แล้วไม่พอเข้าไปที่ของ YouTube Channel Chef Kani กด subscribe แล้วกดดิ่งด้วย เพื่อถูกเตือนเมื่อเชฟมีเมนูอร่อยอร่อยแซ่บๆแบบนี้มันโพสต์ขึ้นมาทันทีเราก็จะถูกเตือนเลย แล้ววันนั้นก็จะได้อร่อยได้ทันที วันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วพบกันใหม่อีกทีทุกๆวันเสาร์เสาร์หน้าบ่าย3 โมงในรายการเชฟคานี่จัดให้ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย